วันนี้วันที่สิบสองเมษายน หกสี่วันนี้ฝนตกครับ ผมเลยมาดูต้นมะม่วงหิมพานต์สวนสวนของผม นี่ ผมมีประมาณสิบต้นครับ เนี่ยตอนเนี้ยมันปีที่ห้าแล้วมันโอ้โหผลผลิตเยอะแยะเลยเก็บไม่ทันเนี่ยเมื่อกี้ก็เก็บไปรอบนึงแล้ว ล้างมือล้างไม้แล้วมาถ่ายรูปให้ดูนี่ กำลังสวยเลยครับเนี่ย เยอะแยะเลย มีทั้งเหลืองแล้วก็มีมีทั้งยังอ่อนๆเขียวๆอยู่ก็มี เป็นลูก เล็กอยู่ก็มีอย่างนี้ ห้าปีมัน ต้นมันขนาดนี้ ผลบางผลก็สวยนะ เอาไปคั้นน้ำครับ บำรุงร่างกายดีมีสารอาหารเยอะ อยากรู้สารอาหารมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง อีกทีครับ ตอนนี้เราดูนี่ก่อน คือปีนี้เป็นเป็นปีที่เอ่อมี พายุเข้าช่วงหน้าร้อนพอดีโชคดีหน่อยไม่งั้นมันก็แล้งมากเลย ตอนนี้ก็ได้ ได้น้ำ จากเนี่ยพายุฝนมาเออดินก็ชุ่มชื้นหน่อยไม่งั้น ต้นไม้ตายกันระนาวเหมือน สามสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย เสียเวลาไปมากเลย อืม สวยๆทั้งนั้น เดี๋ยวพอถึงหน้าฝนนี่ผมจะเอาปุ๋ยนี่ขี้วัวขี้ควายอะไรมาใส่ เนี่ย ปีต่อไปก็ผลผลิตจะเยอะขึ้นอีกเท่าตัวแล้วครับเนี่ย นี่สามสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกนี้ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักอย่าง เอามาลงดินตรงเนี้ย เดี๋ยวต้อง เริ่มใส่ปุ๋ย นี่แหละเข้าไป ใส่ปุ๋ยมูลสัตว์เข้าไป มันจะได้ผลผลิตเยอะขึ้น ที่เห็นเนี่ยถ้าผมไม่ใช้ ผลของมันหรืออะไรผมก็ใช้เป็นต้นมันนะครับเนี่ยเนี่ย ไม้ทั้งนั้นนะเนี่ยนี่คือเชื้อเพลิงนะเนี่ย ฟืนเป็นฟืน ใช้ได้ทั้งต้นเลย ต้นเป็นฟืน ผลผลของมันก็กินได้เม็ดของมันก็คั่วกินอ่าเนี่ยอร่อยทิ้งไปก่อน บางต้นก็ลูกเล็กบางต้นก็ลูกใหญ่นะให้ผล ของเนี่ย สวยๆเลยผลเนี้ย เม็ดก็บางอันก็โตบางอันก็เล็ก เดี๋ยวก็จะมีการคัดสายพันธุ์ไป ต้นไหนดีก็เก็บไปทำพันธุ์ นี่อะโวคาโด เกือบตายแล้วครับเนี่ยยังดีฝนมาช่วยนะเนี่ย อันนี้ก็ ต้นเกาลัดจีนครับ นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะเนี่ยใบมันทิ้งไปหมดแล้วพอมันได้น้ำฝน ก็กลับแตกใบอ่อนออกมา ประเทศไทยตอนนี้ อากาศโคตรร้อน อันนี้มะม่วงเขียวใหญ่ นี่คนนี้สวยจังมีแดงผสมเหลืองเนี่ย ส้มๆตะเดือ นี่ก็กล้วยเล็บมือนางกอใหม่ ต้องแยกกอมา ต้นยางนาเนี่ย นี่ครับตอนนี้ไปครึ่งสวนละที่ผมปลูกต้นไม้ ผมปลูกมะม่วงหิมพานต์ก่อน เอาให้มันดีก่อนพอดีแล้ว ค่อยไปอีกครึ่งสวน คือตรงนี้มันแล้งโคตรแล้งจนปลูกอะไรมันไม่ค่อยดีอ่ะ มีแต่มะม่วงหิมพานต์เท่านั้นอะที่รอด เนี่ยครับ มะม่วงหิมพานต์ก็ค่อย เจริญเติบโตของมันไปเรื่อยๆผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปี พอถึงประมาณปีที่สิบกว่าเดี๋ยวผมค่อยตัดมาทำฟืนต่อ เอาละครับเดี๋ยวเจอคลิปใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ